ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ และสวัสดีเพื่อนๆท่านใหม่ ที่เข้ามารับชมยินดีต้อนรับ ช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาคุยถึง ดาวดวงใหญ่อีกดวงที่กำลังจะย้ายราศีในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวดวงใหญ่ที่ว่าคือดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะโคจรย้ายจากราศีมีนโคจรเข้าราศีเมษ ในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไร กับชาวราศีสิงห์ และช่องทองโหราจะทำนายดวงในเดือนเมษายน 2566 ด้วย ช่องทองโหรา ดูดวงตามลัคนาชาวราศีสิงห์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ชาวราศีสิงห์ในปี 2566 มีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงโคจรย้ายราศีซึ่งในเดือนเมษายน 2566 วันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวใหญ่ที่จะโคจรย้ายคือดาวพระพฤหัส จะโคจร ย้ายจากราศีมีน โคจรเข้าราศีเมษ ดาวพระพฤหัส ดาวประธานสุภเคราะห์ ทางโหราศาสตร์ให้ความสำคัญอย่างมาก เป็นดาวบุญใหญ่ ตัวแทนของความดีสิ่งดีๆเกี่ยวกับความสำเร็จ โชคลาภ การขยับขยาย ความเจริญก้าวหน้า การได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และถ้าดาวพฤหัสโคจรเข้าราศีใดก็จะส่งเสริม ด้านความสำเร็จโชคลาภ ในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพระพฤหัส ดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะโคจร ย้ายเข้าราศีเมษ การโคจรย้ายของดาวพระพฤหัส เข้าราศีเมษ ทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวราชาโชค อีกทั้งดาวพระพฤหัสย้ายเข้าเรือนสุภะ สุภะคือความสำเร็จ ความสมหวัง ความก้าวหน้า จึงส่งผลให้ ในเดือนนี้ ด้านการงาน แสดงถึงความก้าวหน้า ถือได้ว่า เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์บางท่าน มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีสิงห์บางท่าน ท่านใดรอลุ้นเรื่องการงาน เกี่ยวกับการปรับเลื่อนตำแหน่งงาน การปรับเปลี่ยนโยกย้ายงาน ในทางที่ดี จังหวะดาวส่งผลดี ดวงการงานมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้ความสนับสนุน ชาวราศีสิงห์บางท่าน มีการวางแผนงานใหม่ๆ วางโปรเจกต์งานใหม่ๆ ส่งผลดีในด้านการงาน ด้านการเงินชาวราศีสิงห์ มีดาวพุธ ดาวการเงิน โคจรอยู่ราศีเมษ เรือนสุภะ สุภะคือความสำเร็จ ความสมหวัง ดาวพุธอยู่ราศีเมษ ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2566 อีกทั้ง ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายเข้าราศีเมษ ในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าราศีเมษ โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวพุธโคจรจรกับดาวพระพฤหัส ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่การเงินสำเร็จ จึงส่งผลให้ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงการเงินแสดงถึง ด้านการเงิน รายได้เข้าหา ด้านการเงินหมุนเงินคล่องตัว ชาวราศีสิงห์ ต้องระวังเรื่อง การขอยืมเงิน ถ้าไม่จำเป็น ไม่ควรให้ยืมเงิน แต่ถ้าจำเป็นก็แล้วแต่จะพิจารณา ควรระวังเรื่องเอกสารสัญญา ควรตรวจสอบให้รอบคอบ ด้านโชคลาภ ชาวราศีสิงห์มีดาวพุธ ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือโชคลาภ อีกทั้ง มีดาวพระพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าราศีเมษ เรือนสุภะ สุภะคือความสำเร็จความสมหวัง ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ราศีเมษ ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค อีกทั้งมีดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ โคจรเข้าราศีเมษ ดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดคือความยิ่งใหญ่คือความสำเร็จ และยังมีดาวพระราหูโคจรอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพระราหูโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค จึงส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ด้านความรัก ชาวราศีสิงห์ ด้านความรัก เดือนนี้ถือว่าจังหวะดวงยังดีอยู่ ชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรัก ความสัมพันธ์ กันยังดีอยู่ การประคับประคองความรักถือว่าดีอยู่ ความเข้าใจกันและกันทำได้ดี แต่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี ชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสด ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ มีให้ลุ้นอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ คนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ชาวราศีสิงห์บางท่าน อาจจะได้พบเจอ จากการเดินทางไกล ด้านสุขภาพ ชาวราศีสิงห์ ด้านสุขภาพ เดือนนี้มีการเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย ช่วงนี้ทำงานหนัก อาจจะเกิดจากความเครียด ก่อให้เกิดความเจ็บป่วยได้ง่าย ชาวราศีสิงห์ควรดูแลสุขภาพด้วย ไม่ควรเครียดกับงาน ควรจะพักผ่อนบ้าง เพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรง ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง